สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ เรื่องของพิธีพุทธาภิเษกหรือว่าการปลุกเสกวัตถุมงคลครั้งสำคัญสำคัญของไทยเรานี่แหละค่ะ ตั้งแต่ช่วงเอ่อประมาณปี สองพันห้าร้อย มาจนถึงปัจจุบันเลย ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขาพูดถึงวัตถุมงคลที่เรียกว่ารุ่นประวัติศาสตร์นะคะ ที่แบบว่าต้องผ่านพิธีใหญ่ มีเกจิอาจารย์ทั่วประเทศร่วมเสกอะไรแบบนี้ เออแนวคิดนี้น่าสนใจมากนะคะ วันนี้เราเลยอยากจะมาทำความเข้าใจกันว่า เส้นทางของพิธีเหล่านี้มันเป็นมายังไง มีช่วงไหนสำคัญสำคัญ หรือมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างที่มันแบบสะท้อนความเชื่อ สะท้อนสังคมไทยในแต่ละยุคได้เลย เอาละค่ะ มาเริ่มสำรวจข้อมูลชุดนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะว่าพิธีพวกนี้เนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่เรื่องของวัตถุมงคลหรือความเชื่อส่วนตัวเท่านั้นนะ แต่มันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนประวัติศาสตร์สังคม วัฒนธรรมไทยได้เลย เราจะเห็นเอ่อการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้านเลยครับ ทั้งขนาดของพิธี หรือที่เรียกว่าสเกลที่มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ บทบาทของพระเกจิอาจารย์ คือพระเถระที่ท่านเก่ง ๆ มีวิชาอาคมที่คนนับถือมาก ๆ แล้วก็ยังมีความเชื่อมโยงกับสถาบันหลัก ๆ ของชาติ หรือหน่วยงานราชการในบางยุคด้วยนะครับ ซึ่งเอ่อทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมไทยได้เยอะกว่าที่เราคิดนะครับ
อ๋อ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ยุคแรกตามข้อมูลเลยนะคะ ก็คือช่วงประมาณปีพศ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า เขาจัดว่าเป็นยุคต้นของวัตถุมงคลสมัยใหม่ ถ้าดูจากข้อมูลแล้วเอ่ออะไรคือจุดเด่นของยุคนี้คะ
ครับ จุดเด่นที่ชัดๆเลยของยุคนี้ก็คือบทบาทนำของภาครัฐ แล้วก็วัดหลวงครับ พิธีใหญ่ ๆ หลายครั้งเลยนะครับ ถูกริเริ่มหรือว่าจัดขึ้นโดยหน่วยงานราชการ หรือวัดที่เป็นศูนย์กลางสำคัญสำคัญทางศาสนา ซึ่งอันนี้มันก็สะท้อนโครงสร้างอำนาจ ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐ ศาสนาแล้วก็ประชาชนในยุคนั้นได้ดีเลยครับ ส่วนพระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมพิธีก็มักจะเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่แบบได้รับการยอมรับมาก ๆ ในวงการสงฆ์แล้วก็เป็นที่เคารพศรัทธามานานแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ พอจะยกตัวอย่างพิธีหรือวัตถุมงคลสำคัญสำคัญในยุคนี้ที่ข้อมูลเขาพูดถึงได้ไหมคะ
โอ้ มีหลายรุ่นที่น่าสนใจเลยครับ อย่างเช่นเอ่อพระพุทธโสธรรุ่นแรกที่เป็นเนื้อโลหะ สร้างปี สองพันห้าร้อย พอดีเลย พิธีก็จัดที่วัดโสธรฉะเชิงเทราใหญ่โตมากครับ ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของวัตถุมงคลหลวงพ่อโสธรยุคใหม่ๆเลย หรือจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติอิฐอยุธยา อันนั้นสร้างปี สองพันห้าร้อยห้า ก็มีบันทึกไว้นะครับว่า ระดมพระเกจิดัง ๆ ทั่วอยุธยาเลย มาร่วมปลุกเสกกันแบบเข้มขลังมาก
โห การระดมเกจิมาเยอะๆแบบนี้นี่ถือเป็นลักษณะสำคัญของยุคนี้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ถือเป็นปัจจัยสำคัญมากเลยที่ทำให้วัตถุมงคลน่าเชื่อถือแล้วก็ดูขลังมากๆนะครับ อีกตัวอย่างที่ชัดๆ ก็คือพระกลิ่งภูริทัตโตปี สองพั ห้าร้อยหก อันนี้สมเด็จพระสังฆราชอยู่ยาโนทโย วัดสระเกต ท่านเป็นประธานในพิธีเองเลยนะครับ หรือแม้แต่เหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นช้างคู่ปี สองพันห้าร้อยแปด ก็มีข้อมูลว่านิมนต์เอ่อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี ซึ่งตอนหลังท่านดังมากๆเลยนะครับ มาร่วมในพิธีด้วย
แต่ถ้าจะพูดถึงพิธีที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนี้เลย แล้วก็อาจจะครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะคะ ข้อมูลเขายกให้พระเครื่อง สองร้อยห้าสิบ พุทธศตวรรษที่สร้างปี สองพันห้าร้อย ใช่ไหมคะ อันนี้เล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่ามันพิเศษยังไง
ถูกต้องครับ ใช่เลย พิธี สองร้อยห้าสิบ พุทธศตวรรษ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนี่ยนะครับ โอ้โห ถือเป็นหมุดหมายที่สำคัญมากๆ พิธีพุทธาภิเษกเนี่ยจัดที่พุทธมณฑลนครปฐมเลยครับ แล้วข้อมูลระบุว่านิมนต์พระเกจิอาจารย์จากทั่วประเทศเลยนะครับ เอ่อ เกือบ เจ็ดร้อย รูปมานั่งปลุกปลุกเสกตลอด สาม วัน สาม คืนเลย โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานด้วยครับ
โห เจ็ดร้อย รูป
มันไม่ใช่แค่เรื่องความขลังนะครับ แต่มันเหมือนเป็นการประกาศความเป็นปึกแผ่นของพุทธศาสนาในไทยหลังกึ่งพุทธกาล แล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจครั้งใหญ่ให้ชาวพุทธด้วย ทำให้วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยถูกยกย่องว่าเป็นเหมือนวัตถุมงคลแห่งชาติ รุ่นแรกๆในยุคใหม่เลยทีเดียวครับ
โอ้โห ฟังแล้วยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ นึกภาพเกจิอาจารย์ เจ็ดร้อย รูปนั่งปลกพร้อมกันนี่ต้องแบบพลังศรัทธาสุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วนอกจากพิธี ยี่สิบห้า ศตวรรษแล้ว มีวัตถุมงคลอื่นในยุคนี้ที่ข้อมูลเขาชี้ว่าสำคัญเป็นพิเศษอีกไหมคะ
มีอีกองค์หนึ่งครับที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้จัดสร้างแบบพิธีใหญ่ระดับประเทศเหมือน ยี่สิบห้า ศตวรรษ แต่ว่ามีความสำคัญในเชิงสัญลักษณ์มากๆ แล้วก็เชื่อมโยงกับสถาบันสูงสุดอย่างชัดเจน นั่นก็คือพระสมเด็จจิตรลดา หรือพระกำลังแผ่นดินนะครับที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านทรงสร้างขึ้นด้วยพระองค์เองเลยนะครับ จากมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม แล้วก็ทรงพระราชทานให้กับข้าราชบริพาร ทหาร ตำรวจ พลเรือน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นต้นมา
อ๋อ ที่ในหลวงทรงสร้างเอง
ใช่ครับ ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้เลยครับ การที่องค์พระมหากษัตริย์ทรงสร้างแล้วก็พระราชทานด้วยพระองค์เองเนี่ย มันเป็นการมอบขวัญกำลังใจ มอบสิริมงคลสูงสุดให้กับประชาชนโดยตรงเลย เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ความผูกพันระหว่างสถาบันกษัตริย์กับประชาชนนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นยุคที่มีรากฐานสำคัญสำคัญทั้งจากภาครัฐ วัดหลวงแล้วก็สถาบันกษัตริย์ด้วย ทีนี้พอขยับมาสู่ช่วงปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่ข้อมูลเขาเรียกว่ายกทองของพระเกจิและวัตถุมงคลยอดนิยมนะคะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่น่าสนใจขึ้นมาบ้างคะช่วงนี้
ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญที่เห็นได้ชัดๆในยุคนี้เลยก็คือบทบาทของสื่อมวลชน แล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชน ที่มันเพิ่มสูงขึ้นมากๆเลยครับ พิธีพุทธาภิเษกเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้น มีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆ เยอะขึ้น ทั้งหนังสือพิมพ์ นิตยสาร หรือบางทีก็มีทางโทรทัศน์ด้วยทำให้ข่าวสารเรื่องการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยมันแพร่กระจายไปในวงกว้าง รวดเร็วมาก ดึงดูดความสนใจจากคนทั่วไปได้มากกว่ายุคก่อนๆครับ
อ๋อ การที่สื่อเข้ามามีบทบาทเยอะขึ้นนี่เองที่ทำให้เอ่อวัตถุมงคลหลาย ๆ รุ่นในยุคนี้กลายเป็นที่ต้องการมาก ๆ ราคาอาจจะสูงขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ มีส่วนอย่างมากเลยครับ การรับรู้ที่มันกว้างขึ้นผ่านสื่อเนี่ย มันก็ทำให้เกิดกระแสความนิยมในวัตถุมงคลบางรุ่น หรือในตัวพระเกจิอาจารย์ผู้ปลุกเสก ถ้าเราลองดูจากรายการสรุปวัตถุมงคลระดับชาติที่ข้อมูลเขาให้มานะครับ จะเห็นว่ามีรุ่นสำคัญสำคัญที่สร้างในช่วงนี้อยู่ด้วย เช่น พระกริ่งจักรพรรดิวัดสุทัศน์ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็พระกริ่งปวเรศรุ่น สอง วัดบวรนิเวศปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ทั้งสองรุ่นนี้เรียกว่าเป็นตำนานเลยนะครับ ที่นักสะสมนี่แบบใฝ่หากันมาก แล้วพิธีสร้างก็ยิ่งใหญ่คนเข้าร่วมเยอะมากครับ
แสดงว่าในยุคนี้ความสัมพันธ์ระหว่างพิธีกรรมทางศาสนา กับความสนใจของคนทั่วไป หรืออาจจะรวมถึงเรื่องมูลค่าเรื่องราคา มันเริ่มเด่นชัดขึ้น
ใช่ครับ จุดนี้น่าจับตามองมาก คือเราเริ่มเห็นความเชื่อมโยงที่มันชัดเจนขึ้น ระหว่างพิธีกรรม ความศรัทธา วัฒนธรรมสมัยนิยม แล้วก็อาจจะเรื่องเศรษฐกิจด้วย การที่คนจำนวนมากเข้าร่วมพิธีเนี่ยไม่ใช่แค่ในฐานะชาวพุทธที่ต้องการสิริมงคลอย่างเดียวนะครับ แต่บางส่วนก็อาจจะมองในมิติของการสะสม หรือการลงทุนไปด้วย สื่อมวลชนเองก็มีบทบาทในการขับเคลื่อนกระแสพวกนี้ ซึ่งมันก็สะท้อนภาพสังคมไทยในยุคนั้น ที่เศรษฐกิจกำลังโต ชนชั้นกลางก็ขยายตัว คนมีกำลังซื้อมากขึ้น ความสนใจเรื่องวัตถุมงคลก็ขยายวงกว้างออกไปพร้อม ๆ กันครับ
อืม เป็นพัฒนาการที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ แล้วจากยุคทองนี้มันก้าวต่อไปยังไงคะ ในช่วงพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ข้อมูลเรียกว่ายุคประชาชนร่วมศรัทธาและวัตถุมงคลเชิงพุทธาภิเษกมหาพิธี
ครับชื่อยุคก็บอกชัดเจนเลยครับ คือเน้นการจัดพิธีที่เรียกว่ามหาพิธี ซึ่งก็หมายถึงพิธีที่มันมีขนาดใหญ่มากๆ มีความซับซ้อนแล้วก็เปิดโอกาสให้ประชาชนจำนวนมหาศาลเลย ได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิด เพื่อแสดงพลังศรัทธาร่วมกันแบบเต็มที่เลย การมีส่วนร่วมของมวลชนกลายเป็นหัวใจสำคัญของพิธีกรรมในยุคนี้ไปเลยครับ
ค่ะ แล้วมีตัวอย่างมหาพิธีเด่นๆ ในยุคนี้ที่ข้อมูลเขาพูดถึงไหมคะ
มีความหลากหลายทีเดียวครับ อย่างเช่น วัตถุมงคลของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน สิงห์บุรี รุ่นที่สร้างเพื่อสมทบทุนสร้างโรงพยาบาล ปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด อันนั้นก็จัดพิธีใหญ่มาก ตอนกลางคืนด้วยนะครับ หรือรุ่นที่สำคัญมากๆในระดับชาติเลย ก็คือพระกริ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ อันนี้จัดสร้างโดยวัดบวรนิเวศวิหารครับ พิธีนี้ถือเป็นการเชื่อมโยงความศรัทธาในพุทธคุณ เข้ากับการเฉลิมพระเกียรติสถาบันกษัตริย์ ซึ่งก็เป็นแบบแผนที่สืบเนื่องมา แล้วก็มีความหมายลึกซึ้งในสังคมไทยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่หรือรูปแบบที่น่าสนใจของพิธีในยุคนี้
มีครับ อย่างพระสมเด็จกับพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีน สอง ของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลก ที่สร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อันนั้นเขาจัดพิธีพุทธาภิเษกถึง สาม วาระเลยนะครับ แสดงถึงความพิถีพิถัน ความตั้งใจในการประจุพลังพุทธคุณมากๆ หรือวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยปาสาธิโก วัดตะโก อยุธยา อย่างรุ่นเจริญรุ่งเรืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันนี้ก็จัดพิธีใหญ่มากเหมือนกันครับ มีการนิมนต์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังๆจากทั่วประเทศเลย มาร่วมปลุกเสกเยอะมาก ซึ่งก็สะท้อนความศรัทธาที่คนมีต่อหลวงพ่อรวยแบบล้นหลามจริงๆครับ
อืม ถ้ามองในภาพรวมนะคะ ยุคนี้เหมือนกับว่าความศรัทธาในตัวเกจิอาจารย์ดัง ๆ เนี่ย มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการสร้างวัตถุมงคล แล้วก็การจัดพิธีใหญ่ ๆ มากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ผ่านใกล้ชิดมากๆกับพระเกจิอาจารย์ที่กำลังมีชื่อเสียง แล้วก็ได้รับความเคารพศรัทธาสูงๆในตอนนั้น อย่างเช่น หลวงพ่อจรัญหรือหลวงพ่อรวยที่กล่าวไป การสร้างวัตถุมงคลก็เลยเหมือนการตอบสนองต่อแรงศรัทธาที่คนมีต่อครูบาอาจารย์โดยตรงเลยครับ นอกจากนี้วัตถุประสงค์ในการสร้างก็มักจะเชื่อมโยงกับการทำบุญการกุศลสาธารณะด้วย เช่น สร้างโรงพยาบาล สร้างโรงเรียน ซึ่งอันนี้ยิ่งทำให้คนรู้สึกอยากมีส่วนร่วมทำบุญ แล้วก็บูชาวัตถุมงคลกันมากขึ้นไปอีกครับ
ค่ะค่ะ จากยุคมหาพิธีที่คนมีส่วนร่วมสูงมากๆ ก็มาถึงยุคปัจจุบันเลยนะคะ คือตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา ข้อมูลเขาเรียกว่าเป็นยุคสื่อออนไลน์และเทคโนโลยีร่วมพิธี ฟังชื่อแล้วรู้สึกถึงความทันสมัยขึ้นมาเลยค่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างคะ
ครับ อันนี้เป็นการปรับตัวครั้งสำคัญเลยนะครับ ของวงการพุทธาภิเษกยุคนี้เราจะเห็นการนำเทคโนโลยีดิจิทัล แล้วก็สื่อออนไลน์เข้ามาผสมผสานกับพิธีกรรมแบบดั้งเดิมอย่างชัดเจน แล้วก็แพร่หลายมากขึ้นเยอะเลย ทำให้รูปแบบการจัดพิธี แล้วก็การเข้าถึงของคนเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมมากครับ
การผสมผสานที่ว่านี่มันเป็นรูปแบบไหนบ้างคะ
มีหลายรูปแบบเลยครับ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือการถ่ายทอดสดหรือ Live Streaming พิธีพุทธาภิเษกผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ พวก Facebook หรือ YouTube นะครับทำให้คนที่ศรัทธาแต่ไม่ได้เดินทางไปที่วัด ก็สามารถดูแล้วก็ร่วมอนุโมทนาได้จากที่บ้าน หรือจากที่ไหนก็ได้ทั่วโลกเลย นอกจากนี้บางทีก็มีการจัดพิธีในหลาย ๆ วัดพร้อมกัน โดยใช้เทคโนโลยีเชื่อมภาพเชื่อมเสียงถึงกัน หรือการจัดในรูปแบบไฮบริดก็คือผสมกันระหว่างการจัดพิธีจริงในสถานที่ กับการถ่ายทอดสดออนไลน์ ให้คนทางบ้านร่วมได้พร้อม ๆ กันครับ
อ๋อค่ะ แล้วมีตัวอย่างวัตถุมงคลหรือพิธีในยุคนี้ที่เขาใช้เทคโนโลยีเหล่านี้บ้างไหมคะ
ครับ ข้อมูลยกตัวอย่างพระกริ่งจักรพรรดิมหามงคล วัดสุทัศน์รุ่นเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งอันนี้ก็เป็นพิธีใหญ่นิมนต์เกจิทั่วประเทศเลย แล้วก็น่าจะมีการนำสื่อสมัยใหม่มาใช้ประชาสัมพันธ์เผยแพร่พิธีด้วยนะครับ หรือวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโก รุ่นมหาโชคมหาลาภปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนั้นก็มีการจัดพิธีเสกตอนกลางคืน แล้วก็มีการใช้เทคนิคแสงสีที่เรียกว่าไฟพุทธาภิเษกช่วยสร้างบรรยากาศให้ดูเข้มขลังน่าศรัทธาขึ้น แล้วก็พระกริ่งพระพุทธชินราช รุ่นบารมีปกเกล้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จัดเป็นพิธีพุทธาภิเษกระดับชาติอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงวัตถุมงคลที่สร้างในวาระเฉลิมพระชนมพรรษา ในหลวงรัชกาลที่ สิบ แล้วก็วัตถุมงคลจากวัดใหญ่ ๆ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หกสิบแปด เนี่ย ก็มีแนวโน้มที่จะใช้รูปแบบไฮบริดหรือการสื่อสารผ่านออนไลน์กันมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ
อืม การนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้แบบเนี้ยมันส่งผลต่อความรู้สึกขลัง หรือความศักดิ์สิทธิ์ของพิธี ในมุมมองของผู้คนบ้างไหมคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจครับ แล้วก็อาจจะมีมุมมองต่างกันไปนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ย การใช้เทคโนโลยีมันก็ทำให้พิธีเข้าถึงง่ายขึ้น เปิดกว้างให้คนจำนวนมากได้มีส่วนร่วมทางใจ แม้จะไม่ได้ไปอยู่ที่นั่นจริง ๆ แต่ในอีกด้านหนึ่ง บางคนก็อาจจะยังให้ความสำคัญกับการได้ไปสัมผัสบรรยากาศจริง ๆ ที่วัดที่สถานที่ประกอบพิธีมากกว่า ซึ่งมันก็ให้ความรู้สึกถึงความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ที่ต่างจากดูผ่านหน้าจอ แต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตคือ แก่นแท้ของพิธีกรรมนะครับ อย่างการอาราธนาพระสงฆ์มาสวด มาเจริญพระพุทธมนต์ การนิมนต์พระเกจิมานั่งปรกอธิษฐานจิตเนี่ย ยังไงก็ยังเป็นหัวใจสำคัญของพิธีอยู่เสมอ เทคโนโลยีเป็นเหมือนเครื่องมือที่เข้ามาช่วยในการจัดพิธี และก็สื่อสารให้มันกว้างขึ้นเท่านั้นเองครับ
ค่ะค่ะ เข้าใจภาพรวมของแต่ละยุคสมัยแล้วค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะลองสรุปเฉพาะรุ่นที่ข้อมูลเขาบอกว่า ดังมากๆเลยในระดับชาติ มีรุ่นไหนบ้างนะคะที่เขา list ไว้
ครับ ข้อมูลเขาได้สรุปวัตถุมงคลขานพิธีใหญ่ระดับชาติที่โด่งดังที่สุดไว้ หก รุ่นนะครับ ซึ่งก็กระจายอยู่ในช่วงเวลาต่างๆ ที่เราคุยกันมานี้แหละครับ ได้แก่ หนึ่ง. พระกริ่ง สองห้า พุทธศตวรรษ พศ สองพันห้าร้อย อันนี้จากยุคแรกเลย สอง. พระสมเด็จจิตรลดา พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า อันนี้แม้ไม่ใช่พิธีใหญ่แต่สำคัญเชิงสัญลักษณ์ระดับชาติ สาม. พระกริ่งจักรพรรดิวัดสุทัศน์ พศ สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบห้า จากยุคทอง สี่. พระกริ่งปวเรศรุ่นสอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก อันนี้ก็ยุคทองเหมือนกัน ห้า. พระกริ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากยุคมหาพิธี หก. พระกริ่งจักรพรรดิมหามงคลวัดสุทัศน์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อันนี้จากยุคปัจจุบันครับ
อ๋อ จะเห็นว่ามีทั้งพระกริ่งพระสมเด็จ แล้วก็มาจากวัดสำคัญสำคัญอย่างวัดสุทัศน์วัดบวรด้วย แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับวาระสำคัญของชาติ หรือสถาบันกษัตริย์ด้วยนะคะ เอออะไรคือปัจจัยร่วมที่ทำให้รุ่นเนี้ยมันโดดเด่นขึ้นมาคะ
ครับ ปัจจัยร่วมที่ทำให้รุ่นเหล่านี้เป็นที่จดจำแล้วก็ได้รับการยอมรับสูงๆเนี่ยนะครับ มักจะประกอบด้วยหลายอย่างผสมกันครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดและความยิ่งใหญ่ของพิธีที่เป็นระดับมหาพิธี หรือพิธีระดับชาติไปเลย ความเกี่ยวเนื่องกับวาระสำคัญสำคัญ เช่น การฉลองกึ่งพุทธกาลหรือการเฉลิมพระชนมพรรษา การรวมตัวของสุดยอดพระเกจิอาจารย์ที่เก่งๆที่สุดในยุคนั้นๆ จากทั่วประเทศเลย การจัดสร้างโดยวัดหลวง หรือวัดสำคัญที่มีประวัติศาสตร์ มีความน่าเชื่อถือมายาวนานอย่างวัดสุทัศน์ วัดบวร หรือความเชื่อมโยงกับสถาบันกษัตริย์ อย่างพระสมเด็จจิตรลดา หรือพระกริ่งในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันส่งเสริมให้วัตถุมงคลรุ่นนั้นๆ มีทั้งพุทธคุณ มีความเป็นสิริมงคล แล้วก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่โดดเด่นมากๆนั่นเองครับ
ฟังการสำรวจข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วทำให้เห็นภาพวิวัฒนาการของพิธีพุทธาภิเษกในไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย มาจนถึงปัจจุบันได้ชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ จากยุคที่แบบรัฐกับวัดหลวงมีบทบาทนำมาสู่ยุคที่สื่อกับประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเข้มข้นขึ้น จนถึงยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเลยทั้งในการทำพิธีการสื่อสาร แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยก็คือความสำคัญของพิธีเหล่านี้ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อวัฒนธรรม แล้วก็เป็นการสะท้อนภาพสังคมไทยในแต่ละช่วงเวลาได้ดีจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วเมื่อเรามองไปข้างหน้าจากเส้นทางวิวัฒนาการที่เราเห็นกันมาตั้งแต่พิธีที่อาจจะจำกัดวงหน่อย มาสู่พิธีมหาชน แล้วก็พิธีที่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกได้ด้วยเทคโนโลยี มันก็เอ่อชวนให้เกิดคำถามที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าก้าวต่อไปของการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการจัดพิธีพุทธาภิเษกสำคัญสำคัญเนี่ยรวมถึงการรับรู้ความรู้สึกผูกพัน หรือความศรัทธาของผู้คนต่อพิธีกรรมต่อวัตถุมงคลเหล่านี้ มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงในอนาคต ท่ามกลางโลกที่มันก็เปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกินนะครับ อันนี้คงเป็นประเด็นที่ต้องติดตาม เราก็พิจารณากันต่อไป โดยอาศัยบทเรียนจากประวัติศาสตร์ที่เราได้สำรวจกันวันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ